ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในปีนี้ อุทกภัย ได้ลามระบาดไปทั่วประเทศ สร้างความทุกข์ยากเดือดร้อน ให้กับประชาชน มีการ ช่วยเหลือ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ลงไปช่วยประชาชน ข้อนี้ทุกที่ทุกถิ่น เราได้รับของพระราชทานแม้ไม่พอกิน แต่เป็นกำลังใจ คนต้อง 40 กว่าล้านคน จะให้พระองค์ท่านไปช่วย โดยเฉลี่ยคนละ 2,000 บาท จะได้พระราชทรัพย์มาแต่ไหน และกว่าจะผ่านพ้นความเดือดร้อน จะได้มาจากไหน จะเป็นไปได้ไหม แต่ก็ขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตอยู่ ราชการ ที่จะลงไปช่วย ที่เราเรียกร้องร่ำร้องต่อว่า ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทั้งหลายว่าเขาเองอยู่ในจังหวัดเรา เช่นผู้ราชการจังหวัดเขาก็โดนเหมือนเรา เขาก็จะไม่มีกินบ้านก็น้ำท่วมจวนก็น้ำท่วม ไอ้เขาก็แย่ จะส่ง กำลังช่วยเหลือไปจากส่วนกลาง ก็ไปได้แต่เฮลิคอปเตอร์ หรือรถทหารก็น้ำท่วมซะแล้ว ข้อนี้ก็ต้องมีความเห็นใจกันอย่าด่าทอกัน ภาคการเมือง มีหลายฝักหลายฝ่าย มีการคุมพื้นที่กัน และในตอนที่เราทะเลาะกัน รัฐบาลลงพื้นที่บางจังหวัดไม่ได้ ด้วยความที่กลัวจะถูกประทุษร้าย กลัวจะถูกลอบทำร้าย เขาก็ไปไม่ได้ ไอ้คนของเรานักการเมืองของเราก็ช่วยไม่ไหว หรือหาโอกาสโจมตี ตรงนี้แหละท่านทั้งหลาย ที่เราจะต้องมาคิดกันให้รอบคอบ เพื่อจะดำรงชีวิตอยู่ได้ แบบไม่เสียใจ ไม่น้อยใจ ที่สำคัญที่สุดในภาวะวิกฤตนั้นจะต้องไม่ตาขาว ไม่เสียใจไม่น้อยใจและดำรงชีวิตอยู่แบบไม่ตาขาว จะทำอย่างไรพรุ่งนี้จะคุยให้ฟัง ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้กล่าว เมื่อตอนที่แล้วว่าการดำรงชีวิตอยู่ในภาวะวิกฤตของความทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดภัยอะไรเช่นขณะนี้เกิดอุทกภัย จะต้องไม่เสียใจไม่น้อยใจ และไม่ตาขาว การที่จะไม่ตาขาวนั้นลองนึกเถอะว่า ลองนึกสักหน่อยว่า เราอยากได้อะไรบ้างหนึ่ง เขากับเราไม่แตกต่างกัน คนที่เขาเคยโดนเขาโดนมาแล้วเขาอยู่ได้อย่างไร คราวนี้มาถึงเรา เราต้องอยู่ได้อย่างเขา อย่าไปเครียดจนเบียดความสุข อย่าไปทุกข์จนเบียดปัญญาอย่าไปกลัวจนบ้าอย่าไปกล้าจนบิ่น คำว่ากล้าจนบิ่นคือ ฆ่าตัวตาย หรือวิธีการต่างๆถามท่านผู้ชมจริงๆเถอะ ถ้าท่านกำลังคิดอย่างนั้น หรือมีใครกำลังคิดอย่างนั้นชีวิต มีอะไรมั่นคงแน่นอนบ้างในโลกนี้ ไม่มีอะไรมั่นคงแน่นอนเลย ที่เรากล้าจนบิ่นหรือบางคนกล้าจนบิ่นนั้นเพราะหนึ่งสุขซะเคยตัว สองทุกข์ไม่เป็น สามลืมความทุกข์ ที่เคยมีมาแล้ว อันจะเป็นรากฐานของชีวิตในการบริหารจิตต่อไป คนที่สุขจนเคยตัว เกิดมาสุข หรือเดิมเคยทุกข์ แล้วก็มาสุขแล้วก็เลยลืมความทุกข์ เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็มักจะตาขาว พระพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้เป็นหลักการชีวิตว่า ยามสุขให้เอาทุกข์มาลบ ยามทุกข์ให้เอาสุขมาบวกขอให้จำคำนี้ไว้ ยามสุขให้เอาทุกข์มาลบยามทุกข์ให้เอาสุขมาบวก ยามสุขอย่าสุขเต็มร้อยคืออย่าหลง เอาทุกข์มาลบที่แล้วมาชีวิตน่ะเคยมีความทุกข์ เอามาสัก 25% เราเคยทุกข์25เอามาลบ ถ้าอยู่ต่อไปก็ต้องมีความทุกข์ในวันหน้าอีก 25% ทุกข์ที่แล้วก็ทุกข์ล่วงหน้า 25% เอามาลบ อีก 25 ที่มันเหลือก็ศูนย์ ศูนย์ประตั้งศูนย์ ไม่ใช่สาบศูนย์ ยามทุกข์ให้เอาสุขมาบวก ยามใดคนเรามีทุกข์ ให้เอาสุขมาบวกคือที่แล้วมาเคยมีความสุข 25% นะ ถ้าอยู่ต่อไปได้ต้องเจอความสุขอีก 25 เป็น 50เอา 50 มาบวกมา ลบกันก็เป็นศูนย์ คนเรามันจะอยู่ได้เพราะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นที่อาตมาพูดนี้ไม่ใช่มาสอนท่านแต่เชื่อพระพุทธเจ้า แล้วก็ทำอย่างพระพุทธเจ้า แล้วก็พบความจริงแล้วก็นึกในใจว่าต่อไป ถ้าเรามีทุกข์จาก ภัยต่างๆหรือจากความเจ็บป่วย ยามแก่ไม่มีใครดูแลอยู่ได้เพราะอีตอนเกิดมาเราก็นอนเกลือกขี้เกลือกเยี่ยวกันมาทำอะไรไม่ได้ ยามใดแก่แล้วก็เข้าสู่สภาวะเด็กก็นอนเกลือกขี้เกลือกเยี่ยวเอาเถอะ อยู่จนกว่ามันจะตายเองโดยธรรมชาติและแต่ประคองจิตให้ดี ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลายดำรงชีวิตแบบอย่าเป็นคนตาขาว ถ้ากินยาตายฆ่าตัวตายเนี่ย ไอ้ละมันพ้นไปแต่ไปนรก จะตายจริงๆเนี่ยตายตอนสุขท่านอย่าตายตอนทุกข์ถ้าตายตอนทุกข์ตกนรกแง่ๆแล้วก็เราก็ไปอบายภูมิญาติอยู่ข้างหลังไม่มีเงินมีทองยังอับอายใครขี้หน้า พระยังเทศไม่ลงเลยเพราะไม่รู้จะเทศอย่างไรเพราะฉะนั้นดำรงชีวิตอย่าตาขาว ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้ไปบรรยาย ให้ ร้านเศรษฐกิจชุมชน ที่เขาเรียกโชห่วย ให้เขาได้มาประชุมกันแล้วก็รับทราบแนวความคิดจากองค์กรหนึ่งไม่ต้องบอก เพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า ปัจจุบันนี้ ร้าน ค้าชุมชน ที่มีข่าวกันว่าจะถูกรุกราน ด้วยห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งทำให้ร้านค้าชุมชนซึ่งเรียกว่าโชห่วยนั้น ด้อยถอยลงไป ก็เลยไปบรรยาย ในแนวความคิด เพื่อให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ และท่านผู้ชมแม้ไม่ได้ประกอบธุรกิจนี้ ใครประกอบธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องฟังเพราะเป็นแนวคิดเดียวกัน ข้อคิดก็คือว่า อย่ามองการรุกคืบของเขาด้วยความเศร้า เขาโตขึ้นก็เพราะเราด้อยกว่า โลกใบนี้ อยู่ด้วยสติปัญญา ใครปิดหูปิดตาคือที่มาของความวอดวาย นี่เป็นข้อคิด4ข้อแรก ที่ไม่ใช่เฉพาะร้านเศรษฐกิจชุมชนหรือร้านค้าชุมชน ซึ่งเรียกว่าโชห่วยเท่านั้นทุกคนต้องคิด อย่ามองการรุกคืบของเขาด้วยความเศร้า คือ เขารุกคืบมา เราอยู่พื้นที่นั้น อย่าไปเศร้าใจ โอ้ย นะแย่ อย่าไปมองงั้น เขาโตขึ้นก็เพราะเราด้อยกว่า ที่เขาโตขึ้นเนี่ยก็เพราะเราด้อยกว่า เราอยู่พื้นที่นั้น ทำมาหากินอย่างนั้น และมีคนมันโตมาข้างหลังเพราะเราด้อยกว่า โลกใบนี้อยู่ได้ด้วยสติปัญญาขอให้หาความรู้กัน ผู้ด้อยสติปัญญาไม่หาความรู้ อยู่ไม่ได้ ใครปิดหูปิดตาคือที่มาของความวอดวาย ถ้าใครปิดหูปิดตาไม่ดูความเจริญของเขา ไม่ประมวลความอ่อนด้อยของเราและไม่ศึกษาไม่ปรึกษา คนนั้นจะวอดวาย และหัวใจของการทำเศรษฐกิจทุกอย่าง นับตั้งแต่ส่วนตัวส่วนรวมนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายจำไว้เลยว่า ก้าวมาแล้วอย่าหยุด สุดและอย่าท้อแท้ แพ้มีแต่คนเหยียดหยัน อะไรในโลกนี้ถ้าเราก้าวมาแล้วอย่าหยุด อย่าหยุด สุดอย่าท้อแท้ แพ้มีแต่คนเย้ยหยัน ทั้งสามกำลังเนี่ย จะทำให้เราเกิดความฮึกเหิม เมื่อฮึกเหิมแล้วเราจะก้าวต่อไป ส่วนในข้อคิดอย่างอื่นนั้นพรุ่งนี้จะมาคุยให้ฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อตอนที่แล้วอาตมา พูดคุยถึงการไปบรรยาย ให้โชห่วยทั่วประเทศฟัง มีการจัดสัมมนา 12 ครั้ง ผู้นิมนต์ก็นิมนต์อาตมาไป ไม่ใช่ราชการเป็นองค์กรเอกชน ในการบรรยายนั้นได้ให้ข้อคิด นอกจากข้อคิด สำหรับประกอบธุรกิจ ของโชห่วยแล้ว ท่านผู้ชมเองก็เหมือนกัน ต้องได้ประโยชน์อย่าไปคิดว่าโอ้โห องค์กรนั้นเจาะจงไม่มีท่าน อาตมาภาพให้ความเป็นกลางๆไว้ ต่อมาก็คือว่าคนทุกคนเมื่อเกิดมาเป็นคนทำอะไรก็แล้วแต่ คิด4ประการเป็นคาถา คือหาให้ทันกิน รู้ให้ทันการ ทำงานให้ทันเขา อย่าหลงเงาตัวเอง เกิดมาเป็นคนเนี่ยหาให้ทันกิน ดูเยี่ยงอย่างเสือมันหาเหยื่อใส่ท้อง ไม่ไถพวกไถพ้องไม่ไถพวกไถพ้อง หากินใส่ท้องของอาตมาอาตมาคือตัวเสือมันเอง คำว่าอาตมาคือหากินใส่ท้องตัวตนเอง เพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนแล้วพึ่งพาอาศัยคนอื่นได้แต่อย่าพึ่งพิง จนไปดูดกินเขาจนตายเกิดมาเป็นคนอัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าหาให้ทันกิน รู้ให้ทันการ วิชาการ และประเมินด้วยสถานการณ์ ทำงานให้ทันเขา อย่าท้อแท้ การวิ่งหนี คนที่ตามหลังเรา ไม่สู้การวิ่งตามคนที่อยู่หน้าเรา การวิ่งหนีคนที่อยู่หลังเราทำให้เราแวง ไม่ต้องกลัวว่าใครจะตามหลังเรากวดคนข้างหน้าให้ทันจะกลายเป็นแชมป์ หนีคนข้างหลังไม่ได้เป็นแชมป์เพราะมันยังมีคนข้างหน้า อยากเป็นแชมป์วิ่งเร็วต้องกวดคนข้างหน้าเรา นักมวยก็เหมือนกันนักแข่งขันกลัวคนที่จะมาท้าชิง ไม่สำเร็จต้องท้าชิงคนที่เป็นแชมป์ ล้มแชมป์ได้เราอยู่ได้ นี่ทำงานให้ทันเขาอย่าหลงเงาตัวเอง อย่าคิดว่าตนเองเก่ง อยากรู้ว่าเก่งไม่เก่งก็ไปดูเขาบ้าง อยากรู้ว่าเขาเก่งอย่างไรไปอ่านหนังสือประวัติต่างๆของบุคคลสำคัญ และอย่าหลงเงาตัวเองเงาสำคัญก็คือว่าเมื่อ ประกอบธุรกิจอะไรและก็แล้วแต่ อย่าคิดว่าเราเป็นผู้ผูกขาด เพราะยังมีคู่แข่ง ซึ่งเรามองไม่เห็นที่จะมาในอนาคต เรียกว่าอนาคตกำลังตามพิฆาตเรา หรือกำลังตามล่าเรา คนเราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีคาถาภาวนาเขียนติดบ้านเอาไว้เยอะๆทุกบ้านเนี่ยนะมีรูปหลวงพ่อต่างๆมีรูปดารานักฟุตบอลไม่เคยมีคติธรรมอะไรเลย จึงอยากให้ท่านหลายเขียนคาถาประจำบ้านอีกส่วนหนึ่งว่า หาให้ทันกิน รู้ให้ทันการทำงานให้ทันเขาอย่าหลงเงาตัวเอง ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพกำลังคุยเรื่อง การบริหารเศรษฐกิจ โดยยกตัวอย่างการบรรยายให้กับโชห่วยทั่วประเทศ ให้สามารถดำรงธุรกิจ ดำเนินธุรกิจไปสู่การพิชิตความสำเร็จ ได้คุยมา2 ตอน ทั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่เว้นว่าจะเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา หรือทำอะไรก็แล้วแต่ คนจะประสบความสำเร็จนั้นต้องมีกระบวนความคิด เพื่อพิชิตความสำเร็จ และมันเจ็ดย่างก้าวแบบพระพุทธเจ้า เมื่อตอนประสูติ ดำเนินพระบาทเจ็ดย่างก้าว กระบวนความคิดที่จะพิชิตความสำเร็จนั้น คนประสบความสำเร็จเขาคิดกันอย่างไร อาตมาก็จะประมวล คนจะประสบความสำเร็จนั้นเขามีกระบวนความคิดอย่างนี้ว่า กิจการนี้บรรพชนสร้างมา หรือเราตั้งขึ้นมา หาวิธีพัฒนากิจการของเรา ทำงานวันนี้ให้ดีกว่าวันเก่าๆดีชั่วอยู่ที่ตัวของเรา อย่าให้คนอื่นเขาทำลายธุรกิจ รับฟังและสร้างแนวคิดเพื่อปรับแผนพัฒนา นำความก้าวหน้ามาพัฒนาต่อยอด อะไรในโลกนี้มันก็เจ็ดย่างก้าวเท่านั้น หนึ่งกิจการนี้บรรพชนสร้างมา หรือกิจการนี้เราตั้งขึ้นมา ข้อคิดนี้ถ้าบรรพชนสร้างขึ้นมา และดำรงอยู่ได้มาถึงเราอย่าทิ้งอย่าเลย ถ้าเราตั้งขึ้นมาอย่าทิ้งอย่าท้อ ผู้ก่อตั้ง นับว่า เป็นผู้ที่มองการไกลและดำรงอยู่ได้ มาจนถึงเรานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆศึกษาแนวคิด และวิถีชีวิตของท่านว่าท่านขยัน อดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ ประการที่สองหาวิธีพัฒนากิจการของเรา ดูเขาบ้าง เราร้านเล็กเรากิจการเล็กไปดูที่เขาประสบความสำเร็จชาวนาไปดูนาเศรษฐี ชาวสวนไปดูสวนที่เขาขายดี คนมีธุรกิจไปดูธุรกิจใหญ่ๆและเอามาปรับให้มันเหมาะแก่ตัวเรา นี่ เรียกว่าหาวิธีพัฒนากิจการของเราทำงานวันนี้ให้ดีกว่าวันเก่าๆลองดูซิว่าวันนี้มันดีกว่าวันเก่าๆไหม อาตมาคุยกับท่านผู้ฟังทุกวัน ตั้งแต่ปี 2538 คุยกันมาทุกวัน มันก็ต้องคิดทุกวันคิดเผื่อเพื่อท่าน และต้องทำให้ดีกว่าวันเก่าๆดีชั่วอยู่ที่ตัวของเราจะไปโทษคนอื่น เพราะเขาเราจึงแย่เพราะเขาเราจึงแย่ ดีอยู่ที่ตัวของเรา ชั่วอยู่ที่ตัวของเราต้องยอมรับความดีความชั่ว อย่าให้คนอื่นเขาทำลายธุรกิจอย่าให้การลุกคืบของเขา มาแย่งของเราเราต้องรู้จัก สร้างสรรค์และ ป้องกันธุรกิจ รับฟังและสร้างแนวคิดเพื่อปรับแผนพัฒนา อันนี้เราต้องฟังสัมมนาเยอะๆนำความก้าวหน้ามาพัฒนาต่อยอด ดีและอย่าหยุด ลองต่อยอดแบบลายไทยดู ต่อยอดไปเรื่อยๆสนุก เพราะฉะนั้นจึงขอฝากกระบวนความคิด เพื่อพิชิตความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการต่อท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้คุยถึงร้านค้าชุมชน ที่เรียกว่าโชห่วย อาตมาอยากจะเรียกว่าร้านค้าชุมชน แต่เรียกว่าโชห่วยก็เป็นภาษาจีน แต่เรื่องโชห่วยเนี่ยอยากให้ท่านทั้งหลายอย่ามองข้าม ณ ขณะนี้มีร้านค้าอะไรหลายรูปแบบเกิดขึ้น มีสรรพสินค้าใหญ่ๆ อาตมาก็ไม่ว่าเขา แต่สำหรับ นะพวกเรานี้ โชห่วยนี้ขอให้รู้ว่าโชห่วย คือสมบัติของชุมชน โชห่วยคือเศรษฐกิจชุมชน โชห่วยคือผู้ช่วยชุมชนซื้อสินค้าได้อย่างสะดวก คราวนี้เสน่ห์ของโชห่วยคือร้านค้าชุมชน เอาใกล้บ้านเราก็แล้วกัน เสน่ห์ของร้านค้าชุมชน เรียกว่าในตลาดบ้านเราอะ มันมีลักษณะพิเศษ ซึ่งอาตมาประมวลมาจากการที่เป็นเด็ก แล้วก็ไปดู ร้านค้าชุมชนหรือโชห่วยมีเสน่ห์ตรงไหนท่าน คนกันเอง คุยกันได้ ให้กันฟรี ไม่มีติดไว้ก่อน มีค่อยผ่อนใช้ ต่อรองราคากันได้ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ซึ่ง ร้านค้าแบบนี้ ไม่มีในแถบแถวยุโรป หรือการบริหารแบบฝรั่ง เพราะมันเป็นอุปนิสัยแบบไทยๆ คนกันเองก็พวกเราทั้งนั้น ญาติๆเราทั้งนั้น จะไปซื้อที่ไหนล่ะท่าน คุยกันได้ ไม่มีอะไรก็มานั่งคุยกัน คุยไปคุยมาไอ้เจ้าของร้านค้าก็ต้องเอาละ เอาน้ำชามาเลี้ยง เอาน้ำอัดลมมาเลี้ยงเรา เอากาแฟมาเลี้ยงเรา มีไหมในโลกนี้ สรรพสินค้าใหญ่ๆมีไหม ไม่มี คุยกันได้ ให้กันฟรีไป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  มายืนมองๆก็เอาไปไป สรรพสินค้าเขาให้ไม่ได้นะท่าน ไม่มีติดไว้ก่อน ถ้ายังไม่มีตังค์ก็ยืมกินยืมใช้ โยมแม่อาตมาเนี่ยกว่าจะเลี้ยงลูกมาโตก็ยืมกินยืมใช้ เราต้องถือว่า ร้านสินค้าชุมชนในตลาดบ้านเราเนี่ยมีบุญคุณนะ ป้าซื้อบุหรี่สี่มวน สี่มวนไปซื้อที่ไหนได้ เอาไปแต่ว่าไม่มีตังค์นะติดไว้ก่อนท่านลองคิดว่าบัญชีจะทำไง ไอ้คนนั้นมาอีก4 มวนคนนั้นมา5 มวน ไอ้ที่ซื้อยกซองน่ะไม่มีแล้วเพราะเดี๋ยวนี้บุหรี่แพง ป้ายืมเหล้ากิน2 เป๊กยืมกิน ไม่มีติดไว้ก่อน มีแล้วค่อยผ่อนใช้มีแล้วก็มาผ่อนใช้ไม่ได้ผ่อนหมดนะ ทีละ20 บาท30 บาทเขาไม่คิดดอก เป็นเสน่ห์ ต่อรองราคากันได้ ไอ้นี่5 บาทมี4 บาท เขาไม่เอากำไรกันแล้ว เอาไปเถอะไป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  พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ก็คนเราพึ่งพาอาศัยเขา เขาเวลามีอะไรเขาพึ่งพาอาศัยเรา เสน่ห์ร้านค้าชุมชนเนี่ยอย่าให้มันขาดหายไป ท่านผู้ชมบอกลูกบอกหลาน ว่าอย่าเพิ่งไปเฮอทะเยอทะยาน ร้านค้าสมัยใหม่ไม่ใช่มีมอเตอร์ไซค์ก็ปืดไปเข้าสรรพสินค้าใหญ่ๆแต่อีจนตอนจนตอนไม่มีเนี่ยคิดถึงบ้างว่าเราเอามาจากใคร ถ้าท่านทั้งหลายเข้าใจอย่างนี้ท่านจะรักร้านค้าชุมชน เรียกว่าร้านค้าในตลาดบ้านเรา แล้วพวกเราจะดำรงอยู่ได้แล้วถามว่าเขาจะเอาสินค้ามาจากไหนเขาก็ไปซื้อจากห้างใหญ่มาซื้อมาเยอะๆแล้วเขาก็จะคิดกำไรจากการซื้อมาที่เราเป็นคันๆรถนั่นแหละ อย่างนี้ก็จะอยู่กันได้เพราะฉะนั้นจงให้ความสำคัญแก่ ร้านค้าในตลาดของเราให้มากๆเถอะนี่คือลักษณะการค้าแบบไทย